ถ่านไฟฉาย ถ่านที่ใช้กับกล้อง เนี่ย ชัดไหม <coughs> รุ่นของถ่านก็เป็น LR44 LR44 นะครับ การวางขากล้อง ขาด้านขวามือ อยู่บนกรอบสีน้ำเงินและชิดโต๊ะ ด้านซ้ายมือก็ชิดโต๊ะ ด้านหลังก็ตกเคสคอม นิดหนึ่งนะครับ เสียงเป็นไงบ้างตอนนี้ ผมอยู่ในลักษณะ <coughs> โอเคนะ น่าจะโอเค หยุด